ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ห้าร้อยหกสิบ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตติยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตติยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตติยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญกิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะขณะนี้เราศึกษากันในอรรถกถาเอกปุคคลบาลี ปุคคลวรรคสูตรที่หนึ่งกันอยู่นะคะในหัวข้อปุจฉานี้มีห้าอย่างคือข้อหนึ่งคำถามเพื่อให้กระจ่างในสิ่งที่ตนยังไม่เห็นข้อสองคำถามเพื่อเทียบกับสิ่งที่ตนเห็นแล้วข้อสามคำถามเพื่อตัดความสงสัยข้อสี่คำถามเพื่อความคล้อยตามข้อห้าคำถามโดยใครจะกล่าวเสียเองซึ่งในห้าข้อนั้นก็ได้ศึกษากันไปสี่ข้อแล้วค่ะเหลือข้อสุดท้ายคือกเถตุกัมมยตาปุจฉาเป็นไฉนพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามปัญหาโดยที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์จะตรัสตอบเสียเองแก่ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายสติปัฏฐานสี่เหล่านี้สติปัฏฐานสี่เป็นไฉนนี้ชื่อว่ากเถตุกัมมยตาปุจฉา ในปุจฉาทั้งห้าเหล่านั้นปุจฉาสามข้อข้างต้นไม่มีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าสิ่งไรๆในการอันยืดยาวทั้งสามการที่ปัจจัยปรุงแต่งหรือพ้นจากการอันยืดยาวที่ปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ชื่อว่าไม่ทรงเห็นไม่ทรงทราบไม่ทรงช่างไม่ทรงไตร่ตรองไม่ปรากฏชัดไม่แจ่มแจ้งย่อมไม่มีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเพราะฉะนั้นอธิฏฐโชตนาปุจฉาจึงไม่มีแก่พระพุทธเจ้าเหล่านั้นจากการที่เราศึกษาการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพระองค์นั้นบรรลุอาสาธารณญาณหกตั้งแต่อรหัตมรรคบังเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสัพพัญญุตญาณอาสาธารณญาณเหล่านี้ซึ่งเป็นพระญาณที่หาประมาณมิได้บังเกิดขึ้นพร้อมกับมรรคญาณที่เป็นอรหัตมรรคด้วยเหตุนั้นคำถามในข้อที่หนึ่งที่ถามเพื่อให้กระจ่างในสิ่งที่ตนยังไม่เห็นนั้นย่อมไม่มีโดยแท้นะคะเพราะว่าสิ่งไรๆในการอันยืดยาวทั้งสามการที่เป็นปัจจัยปรุงแต่งอันเป็นสังขารธรรมทั้งสิ้นนั้นพระองค์ย่อมรู้ตามที่ทรงประสงค์ค่ะส่วนสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้คือพระนิพพานนั้นก็ทรงเห็นได้ ในขณะแห่งมรรคและผลนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ทรงเห็นไม่ทรงทราบไม่ทรงช่าง ไม่ทรงไตร่ตรองไม่ปรากฏชัดไม่แจ่มแจ้งย่อมไม่มีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายค่ะในข้อหนึ่งนั้นจึงไม่มีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ส่วนในข้อสองคือก็สิ่งใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้แล้วด้วยพระญาณของพระองค์ กิจคือการเทียบเคียงสิ่งนั้นกับด้วยผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นสมณะพราหมณ์เทวดามารหรือพรหมย่อมไม่มีด้วยเหตุนั้น ก็เพราะบุคคลเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสมณะพราหมณ์เทวดามารหรือพรหมเหล่านั้น ก็ตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีแล้วในอดีตบ้างในพระพุทธเจ้าของเราในปัจจุบันบ้างด้วยเหตุแห่งการตรัสรู้ธรรมอย่างเดียวกันโดยแท้นะคะก็คือแทงตลอดในอริยสัจสี่นั่นเองนะคะ จึงไม่ใช่สิ่งที่พระองค์จะต้องไปไต่ถามบุคคลใดในโลกทั้งสิ้นนะคะสิ่งที่พระองค์ทรงเคารพนั้นคือพระธรรมค่ะอันประกอบด้วยมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งนั่นเองเพราะพระองค์ลำพึงว่าบุคคลที่ไม่มีที่เคารพย่อมอยู่ไม่เป็นสุขค่ะในข้อสองทิฏฐสังสันทนาปุจฉาย่อมไม่มีแก่พระองค์ค่ะนี้ก็คือข้อสองแล้วนะคะซึ่งจะไม่มีแก่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั่นเองนะคะแต่พวกเรานั้นก็สามารถที่จะถามเพื่อเทียบเคียงได้ในการไปศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนในที่ต่างๆนั้นหากเราได้คบได้หาบุคคลผู้เป็นกัลยาณมิตรซึ่งท่านเหล่านั้นได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนมาเป็นอย่างดีเราก็สามารถตรวจสอบในความรู้ความเข้าใจของเราได้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ พี่ก็ได้พยายามขวนขวายที่จะศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมและก็ได้มีการสอบถามในพระอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านได้ศึกษามาจากพระไตรปิฎกและอรรถกถาคือวิสุทธิมรรคเป็นต้นตามสมควรตามโอกาสนะคะดังที่บางครั้งนั้นได้ไปต้อนรับและส่งครูบาอาจารย์ก็จะมีโอกาสซักถามข้อธรรมตามที่เราศึกษาและปฏิบัติมาว่าเรานั้นเข้าใจถูกต้องถูกตรงตามพระธรรมคำสอนมากน้อยเพียงไร เราทั้งหลายนั้นไม่ใช่สัพพัญญูค่ะเราจึงต้องมีการศึกษาและเทียบเคียงซักถามกับผู้รู้ผู้ที่มีความเข้าใจในทั้งพระบาลีอรรถกถาและฎีกาค่ะ ในลำดับต่อมาก็เพราะเหตุที่พระองค์ไม่มีความสงสัยเป็นเหตุให้กล่าวว่าอย่างไรในเรื่องนี้เป็นผู้ข้ามพ้นความเคลือบแคลงเสียได้ขจัดความสงสัยในธรรมะทั้งปวงได้แล้วด้วยเหตุนั้นวิมติเฉทนาบุตรชาจึงไม่มีแก่พระองค์ในข้อนี้ก็คือคำถามเพื่อตัดความสงสัยนะคะพระองค์ไม่มีเลยดังที่กล่าวแล้วเพราะทรงเป็นพระสัพพัญญูผู้ทรงเป็นพระตถาคตเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุดทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวบทสรรเสริญพุทธคุณเก้านี้เป็นองค์ธรรมที่บอกทั้งหมดเลยว่าพระญาณของพระองค์ทั้งสิ้นนั้นเป็นอจินไตยค่ะเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงความประเสริฐเหล่านั้นได้พระพุทธเจ้าด้วยกันเท่านั้นนะคะที่จะเข้าถึงความประเสริฐของพระพุทธเจ้าด้วยกันได้ค่ะ ในข้อคำถามอีกสองข้อนอกนี้ย่อมมีแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าในปุจฉาเหล่านั้นปุจฉานี้พึงทราบว่ากเถตุกรรมยตาปุจฉา บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงชี้บุคคลผู้เอกที่ทรงถามด้วยคำถามนั้นให้แจ่มแจ้งจึงตรัสว่าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในวงเล็บตถาคโตอรหังสัมมาสัมพุทโธ บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าพระตถาคตในวงเล็บตถาคโตความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคตเพราะเหตุแปดประการคือทรงพระนามว่าตถาคตเพราะเสด็จมาอย่างนั้นทรงพระนามว่าตถาคตเพราะเสด็จไปอย่างนั้นทรงพระนามว่าตถาคตเพราะเสด็จมาถึงลักษณะที่แท้ทรงพระนามว่าตถาคตเพราะตรัสรู้ธรรมะแท้จริงตามที่เป็นจริงทรงพระนามว่าตถาคตเพราะทรงเห็นอารมณ์ที่แท้จริงทรงพระนามว่าตถาคตเพราะทรงมีพระวาจาที่แท้จริงทรงพระนามว่าตถาคตเพราะทรงมีปกติกระทำอย่างนั้นทรงพระนามว่าตถาคตด้วยอรรถว่าครอบงำในวงเล็บคือเป็นใหญ่เป็นอย่างไรคะในนัยยะของแค่คำว่าตถาคตเนี่ย ต้องมีอรรถาธิบายถึงแปดนัยยะและแต่ละข้อแต่ละข้อนั้นในแปดนัยยะก็มีความวิจิตรพิสดารต้องขยายอีกมากมายเป็นอเนกเลยนะคะแทบจะเป็นทั้งหมดของข้อประพฤติปฏิบัติเพื่อออกจากวัฏทุกข์หรือข้อปฏิบัติเพื่อเป็นสัมมาสัมโพธิ ข้อปฏิบัติเพื่อเป็นปัจเจกโพธิและสาวกโพธิเป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นความวิจิตรเป็นความละเอียดลุ่มลึกมากมายเหลือเกินนะคะด้วยเหตุนี้การที่เราร่วมกันศึกษาในอรรถกถานั้นจึงเป็นการขยายความเพื่อให้อย่างถึงคุณอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ได้รวบรวมพระธรรมคำสอนเหล่านี้เพื่อเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์ผู้เกิดมาภายหลังได้ศึกษาและปฏิบัติตามให้ถูกต้องนั่นเองผู้ที่ฉลาดในการศึกษาจึงต้องศึกษาตามทั้งในพระบาลีอรรถกถาและฎีกาเพื่อให้รู้เหตุและผลตามความเป็นจริงได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะพระอรรถกถาจารย์นั้นท่านเป็นพระอริยะ ท่านจึงสามารถเข้าใจในหมวดธรรมที่ได้ปฏิบัติถูกต้องถูกตรงมาแล้วจึงสามารถขยายเนื้อความตามพุทธประสงค์ได้ค่ะส่วนผู้เป็นปุถุชนนั้นก็จะไม่สามารถยังถึงความจริงความถูกต้องในอรรถะและในพยัญชนะเหล่านั้นได้ด้วยเหตุบุญจึงได้มีโอกาสมาศึกษาพระสัทธรรมที่ละเอียดลุ่มลึกเหล่านี้ที่มีการขยายความให้เรานั้นได้มีความเข้าใจค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคตเพราะเสด็จมาอย่างนั้นเป็นอย่างไร เหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆทรงขนขวายเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกทั้งปวงเสด็จมาแล้ว เหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าพระวิปัสสีเสด็จมาเหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าพระสิกขีเสด็จมาเหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าพระเวสสภูเสด็จมาเหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าพระกกุสันทะเสด็จมาเหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าพระโกนาคมนะเสด็จมาเหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าพระกัสสปะเสด็จมาข้อนี้มีอธิบายอย่างไรเป็นอย่างไรคะในขณะนี้ในอรรถกถาขยายความโดยนัยยะที่เอ่ยพระนามของพระพุทธเจ้าหกพระองค์ก่อนที่จะถึงพระพุทธเจ้าแห่งเราว่าพระองค์เหล่านั้นได้เสด็จมาด้วยเหตุ การประพฤติอย่างไรนะคะซึ่งพระพุทธเจ้าของเราก็ต้องเสด็จมาด้วยข้อประพฤติเดียวกันนั่นเองนะคะเราก็คงต้องค่อยๆศึกษากันต่อไปนี้แค่เพียง หัวข้อแรกของคำว่า ตถาคตค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ